อีกแล้วครับท่าน สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม My Chuang D.D. ทุเรียนบ้านเนินครับ ดูฮะ ลูกใหญ่กว่ากระป๋องนมนะใหญ่กว่า กระป๋องเบียร์อีกนะครับ วันนี้ ยามเช้า ในสภาพครึ้มฟ้าครึ้มฝน กลัวถูกลมร่วงไงดูครับ วันนี้สุดๆครับ น้ำตาจะร่วง หกลูกสวยๆนะครับ ลูกสวยๆนะครับไม่ได้เป็นตูดเป็ดนะครับ ดูว่ามีเนื้อแล้วด้วย แล้วชุดที่สองเนี่ยร่วงบานเลยครับไม่รู้เป็นเพราะอะไร แดดมันแรงครับแดดจัดๆมากเลยน้ำเราก็ให้ปกตินะครับ ให้มากกว่าเดิมนิดหน่อยด้วยซ้ำไป แต่ว่าขาดน้ำหรือก็ไม่ใช่ ดูว่า ชุดสองร่วงเกินเลยนะครับ ชุดสองร่วงเกินเลย โอ้โห มีเนื้อแล้วด้วย ไม่ใช่หกลูกเลยเจ็ดลูกครับ เจอนี่อีกลูกหนึ่งแล้ว เจอนี่อีกลูกหนึ่งแล้วเอ้ย ถูกแทะเลย หล่นแตกครับหล่นมาแตก หล่นมาแตก โอ้โห น่าเสียดายฮะ ดู ตัวนี้จากยี่สิบสองลูก ยี่สิบสองลูกเหลือ หกลูกโอ้โหหายไปสิบ สิบหกลูก ดู สุดๆไปเลย ชุดสองก็ร่วงเอาร่วงเอาครับเลย ลูกสวยๆ ชุดสองสลัดเยอะมากครับ จะอยู่ให้กินสักกี่ลูกเนี่ย ดู หมด หมดกัน เสียดายครับ เดี๋ยวเลยไปดู ต้นที่ ออกดอกปีแรกแล้วแตกยอดครับ มียอดอ่อน โอ้โห มองแต่ไกลครับ มองเห็นแต่ไกลมีแต่ก้านครับ ดอกหางแย้ร่วงเยอะ ร่วงเยอะเลย ดูต้นนี้แตกยอดอ่อน อันนี้ไปหมดเลยครับ อ๋อ นี่ก็เหลือหน่อยหนึ่งครับ อ๋อ My God แตกยอดงามดีเหลือเกินฮะ โอเคครับ คลิปนี้พอชมคลิปนี้แล้วครับ กลับไปกินกาแฟทำใจดีกว่าครับอุตส่าห์ตื่นแต่เช้ามาลุ้น คลิปนี้ขอบคุณสวัสดีครับ